แบบบิด นะครับ แบบบิดก็คือออกจากหม้อแปลงนะครับผมจะวาดหม้อแปลงเหมือนเดิมเลย เป็นหม้อแปลงแกนเหล็กนะ ออกมาปั๊บ แบบบิดมันจะต้องเป็นไงครับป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 ับ เสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะต้องเป็น ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ต่อให้มันถูกนะครับ เพราะว่า อันนี้เข้าขั้วนี้ นี่ก็ฟึบฟึบมา แล้วค่อยต่อ C ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็น ลบ แล้วก็ต่อ ตามวงจร มันอาจจะเธอก็ต้องจำไว้ไอ้ที่คาดนี้ก็เหมือนเป็นขั้วอะไร คาโทดใช่ป่ะเธอก็วางปึ๊บ ต้องวางให้ถูกนะปึ๊บฝั่งนี้ก็ต้องวางอย่างนี้ใช่ป่ะ ต้องวางประมาณนี้ ฝั่งนี้ต้องเป็น นี้ ฝั่งนี้ต้องเป็น นี่ ต้องวางให้ถูกอย่างนี้นะครับ ทีนี้ครูไม่อยากจะ บิดมันเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นไง ใช้ไม่ได้ แต่ทำให้เธอจำลองให้เธอดูเฉยๆ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา C มาไหน C โยนมาเลย
โดนแล้วนะ
โยนมาเลย
ตรงครูจานครู
ดูขั้วมันถูกแค่นั้นเองขั้วลบต่อฝั่งนี้ขั้วลบ ต่อฝั่งลบบวกต่อฝั่งบวก แค่นี้ครับบิด ต่อใช้งานได้แล้ว นะครับ ต่อขั้วมันถูกก่อนแค่นั้นเอง เสร็จแล้วเราก็วาดรูปคลื่นใช่ไหม มี C มันเหมือนอะไรเหมือน full wave เลยไหม เหมือนเลย อันนี้แบบมี C กับแบบไม่มี C ก็จะเป็นไงก็ค่อนข้างเกือบจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ อันนี้ไม่มี C อันนี้มี C
ใช่ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราเรียกว่าแบบอะไรครับ แบบบิด
พี่บอย
นะฮะแบบบิด
ขาสั้นลงขายาวบวก
ก็แค่นี้นะครับ